มาแบบสบายๆเลยครับผม สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจ๊อดครับ นี่ครับ อันนี้คือวิธีลงแบบบ้านๆนะครับ ไม่ใช้เครื่องจักรนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราทำการต่อทางดูดนะครับ แล้วก็ต่อทางออกไปจ้ำกับเมนลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็ลองเครื่องมาประมาณได้สิบห้านาทีแล้วนะครับ ประมาณสิบห้า สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจ๊อดครับนะวันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับสะพานมอญนะครับผมอำเภอสังขะนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาติดตั้งปั๊มที่นี่นะครับ ครับ ก็ ตอนนี้นะครับนัดลูกค้าไว้ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับผม อันนี้ผมมาก่อนเวลานะครับ ก็เลยพามาดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้ผมมากับช่างสองคนนะครับผม อ่า นี่ครับ นี่เป็นสะพานไม้นะครับ ที่เก่าแก่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า วันนี้เรามาติดตั้งตัวอะไรกัน นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีลูกค้ามารับครับ นั่งเรือมารับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้เอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานครับผม อ่าก็นี่นะครับ ผมได้เอารถไปจอดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมเอาของลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ว่าเขาจะเอาของไปยังไงกัน อันนี้เป็นแม่น้ำซองกาเลียนะครับ สะพานมอญ นี่ครับ เราจะขึ้นเรือจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เราเอาของลงเรียบร้อย เราจะเอาไปในลำไปเอาเรือลงเรือแค่นี้นะครับ นี่ครับ เขามีคนช่วยเยอะมากเลยครับ นี่ครับ เราจะเอาลงเรือลำนี้กัน นี่ นี่ครับ เรือลำนี้ครับ สองลำนี้ครับ ทั้งคนทั้งเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือต่อกันไปอีกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอาของลงกันก่อนครับผมครับ อันนี้คือวิธีลงแบบบ้านๆนะครับ ไม่ใช้เครื่องจักรนะครับผม ใช้กำลังคนอย่างเดียว อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ใช้ ใช้กำลังคนนะครับ ไม่มีเครื่องจักรนะครับ วิธีบ้านๆครับผม ดูครับ เอาหนึ่งสองโอ้โหลอยเลยครับ ลิฟ
ระวังระวังเชือกนะพี่ระวังเชือกนะ
ลิฟลิฟอายเลยนะครับ ผมบอกเลยลิฟอายเลยนะครับ
เย็นล้อหลัง น้ำเดี๋ยวตกน้ำเลย เอาละ
อีกน้อยนึง ไปได้ป่ะเดินได้ป่ะเดินได้ป่ะ
หน้าบ้านเหรอฮะ
ลงเลย
โอ้สุดยอดครับผมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือต่อไปนะครับ อ่ะสุดยอดจริงครับยกเหมือนง่ายเลยนะ <laughs> ยกเหมือนง่ายเลยครับ โอเคนี่ครับช่างเราเดี๋ยวนี้พาช่างไปบุกหน่อย <laughs> นี่นะครับเรากำลังลงเรือมานะครับ นี่เรานั่งอยู่เรือนะครับ นี่ครับ เรากำลังจะออกเรือกันแล้วนะครับ พี่ทำเหมือนง่ายเลย <laughs> มันไม่ง่ายนะพี่การจะเอาเครื่องลงแบบไม่มีเครื่องช่วยอ่ะ นะครับเรากำลังจะออกเรือครับ
โชคดีที่น้ำน้ำขึ้นหน่อยถ้าน้ำปกติน้ำแม่น้ำมันลงเยอะ
อ๋อ
มันขึ้นลงเป็นสิบเมตรพี่
ขึ้นลงทีครับ
เป็นสิบเมตรครับ
อ๋อ
นี่นี่มันเขื่อน
อ๋อเขื่อนใช่ไหมครับ
บางทีมันมีน้ำหน่อยก็ง่ายหน่อย
ครับ
ไม่งั้นต้องวิ่งไปครึ่งแม่น้ำ
<laughs> เราออกเรือมาแล้วครับ นี่ครับ
น้องน้องไปที่แพสูบน้ำทางนู้นเลยนะ
โอเค นี่ครับ เราจะออกเรือกันแล้วนะครับ
ไปเลยน้องไปเลยไม่ต้องรอ
ให้ออกก่อนแล้วก็ เบ้ย เบ้ยลมแล้ว
เราไปก่อนไปเลย ไปเลยไม่ต้องรอ
อันนี้คือเจ้าของงานนะครับ นี่ครับ เรากำลังนั่งเรือไปที่หน้างานนะครับนั่งหน้างานเนี่ยรถไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็เลยต้องขนส่งทางเรือนะครับผม ครับ ก็ใช้เวลานั่งเรือนะครับไม่นานนะครับผมเห็นลูกค้าบอกว่าไม่นานครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถึงหน้างานเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ อ่านั้นเป็นเรือ
น้ำระบายท่อไอเสียเลยเหรอ
เป็นเรือขนของเรานะครับเป็นไง มาแบบสบายๆเลยครับผม อันนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเขื่อนนะครับมันไม่ใช่แม่น้ำนะครับผม อ่ามีคลื่นนะครับ อ่าก็ถึงแล้วนะครับนะครับจากที่นั่งเรือมาประมาณสักสิบห้านาทีได้ นะครับก็ถึงแพที่พักของ คนงานที่นี่แล้วนะครับก็นี่ครับเครื่องของเรา นะครับเราจะเอามาตั้งตรงนี้นะครับ นะครับตั้งคู่กับเครื่องเก่าของลูกค้านะครับผมแล้วก็ส่งขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ช่างอ่าคุย กันเรื่องนะครับ การวาง นะครับ ก็นี่ครับคนงานเขาช่วยกันดีมากเลยนะครับพี่ อ่า คือที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับต้องโซลาร์เซลล์อย่างเดียวแล้วก็ไม่มีสัญญาณด้วยเลยนะครับครับเป็นใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ครับ ก็นี่นะครับเรากำลังทำการติดตั้งทางดูดให้ลูกค้านะครับแต่ลูกค้ากำลังทำแท่นวาง นะครับ ให้เรียบร้อยอ่ะนี่เรากำลังทำการต่อทางดูดทางดูดนี้เราจะใช้เป็น พี วี ซี นะครับสี่นิ้วนะครับผม นี่ครับเราจะจุ่มลงตรงนี้เลยเราจะจุ่มลงตรงนี้ออกจากตรงนู้นมานะครับดูดสั้นครับยังไงก็ได้น้ำเยอะแน่นอน อันนี้เป็นสี่นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะต่อท่อกันอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อจากเครื่องตัวนี้แต่ลูกค้าจะเอาเป็นทางเอาเป็นสองเส้นนะครับเผื่อน้ำขึ้นน้ำลงนะครับเผื่อน้ำขึ้นน้ำลงเพราะว่าน้ำขึ้นลงเยอะนะครับ จะไปจ้ำเข้ากับ พี วี ซี ตัวนู้นขึ้นไปนู่นนะครับ ขึ้นไปทางเมนลูกค้านู่น ครับเราจะใช้สายสองเส้นนะครับนู่นอีกเส้นหนึ่ง ครับเพราะว่าเผื่อน้ำขึ้นน้ำลงครับ ก็เดี๋ยวจะจ้ำทางนู้นก่อนนะครับแล้วก็มาต่อสายตรงนี้ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับเราทำการต่อทางดูดนะครับแล้วก็ต่อทางออกไปจ้ำกับเมนลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็ลองเครื่องมาประมาณได้สิบห้านาทีแล้วนะครับประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับอันนี้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มสามใบพัดครับ นะชนเครื่องโตโยต้าครับโตโยต้าเจ็ดสิบห้าแรงนะครับผม อ่า นี่ครับ เป็นระบบฟังก์ชันเดิมนะครับ อันนี้สิบห้านาทีแล้วนะครับความร้อนยัง หกสิบสี่อยู่เลยครับผมอ่า นี่ครับดูดสั้นนะครับดูดลงไปไม่ลึกครับ ดูดลงไปไม่ลึกนะครับ ก็เราก็ใช้สายอ่อนนะครับเพราะว่านะครับน้ำจะขึ้นลงตลอดนะครับผม นะครับแล้วก็ขึ้นลงเยอะด้วยนะครับ ขึ้นลงทีห้าเมตรสิบเมตรนะครับเราเลยต้องต่อสายอ่อนนะครับเพื่อที่จะไปจ้ำให้กับลูกค้า นะครับผมก็เร่งเครื่องอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับจะมีช่องอีกคนหนึ่งนะครับขึ้นไปดูน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเราจะได้น้ำประมาณไหนนะครับอันนี้เป็นปั๊มเก่าลูกค้าครับที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับ เป็นเครื่องยันมาครับเป็นปั๊มตัวเล็กครับ เอเจอของเราเข้าไปครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับ ว่าน้ำมันจะได้มาประมาณไหนนะครับผม
ไปเลยครับพี่
ครับผม
ยกขึ้นสูงอ่ะ โอเคตอนนี้สามร้อยกว่าเมตรน้ำเต็มท่อนะครับ เครื่องยนต์ โตโยต้า สองสองดีแซ น้ำก็จะได้ประมาณนี้ครับเต็มท่อครับ โอเคครับผม
อ่ะก็เรียบร้อยกันแล้วนะครับเราทำการเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าขึ้นไปดูน้ำลูกค้า happy มากนะครับแล้วก็ มีแนวโน้มว่าจะสั่งเราอีกด้วยนะครับผมก็ลูกค้า happy ดีครับ นะครับ คือช่วยทุ่นเวลานะครับทุ่นน้ำมัน นะครับผมทุกอย่างนะครับ ลูกค้า happy มากเลยนะครับอันนี้เป็นทางลูกค้าของเรานะครับ ก็พี่ๆทีมงานช่วยกันดีมากเลยครับผมน่ารักมากเลยครับ ครับ ก็จบงานแบบ happy ครับผม โอเคนะครับผมยังไงเราก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะครับบิ๊กจอนนะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปที่ไหนนะครับ นะครับเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมครับสวัสดีครับ กำลังนั่งเรือกลับนะครับผม ขนส่งทางเรือครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแนวขนส่งทางเรือกันบ้างนะครับ อ่า